สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำให้รู้จักกับ เจ้า Xiaomi นะครับ Product Xiaomi ตัวหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Xiaomi Mijia Car Air Purifier หรือว่าเป็น เครื่องกรองอากาศในรถยนต์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะพามาแกะกล่องนะครับ ก็คือ ตัวนี้สั่งมาจากตัว Banggood นะครับ จะเป็นเว็บ store ออนไลน์อีกเว็บหนึ่งนะครับผมที่ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังทำตลาดในไทยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลองสั่งมาดู ผมคนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟน Xiaomi นะครับ พอสมควรเลยทีเดียว วันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันสดๆนะครับ เพิ่งได้มาเลยนะครับ จาก Banggood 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 ครับ banggood.com นะครับ ก็จะเป็นค่าย online store จริงๆดูกล่องแล้วก่อนที่จะแกะ กล่องก็ถือว่า ใหญ่ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว นี่ครับ แบรนด์ที่เป็น Xiaomi นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเลอะๆหน่อย เข้าใจว่าการขนส่งมันอาจจะจากประเทศจีนมันอาจจะลำบากนิดนึงครับ ก็จะมีสเปคต่างๆอยู่บอกอยู่นะครับ มีตัว Product ที่เป็น Serial นะครับ มีน้ำหนัก มีไฟต้องใช้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ work with Mijia นะครับ Mijia App กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะมีกล่องด้านในด้วยเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไง แกะยังไงเราเนี่ย ฮึบ อาจจะต้อง อย่างนี้หรือเปล่า ฮึบ กล่องมันใหญ่มากนะครับ น้ำหนักก็ 1.5 โล ถือว่าใหญ่ ใช้ได้เลย ด้านในนะครับ กล่องนี่ โอ้โห มัน ใหญ่จริงๆเลยอ่ะ จะได้เห็นไหมเนี่ย โอเค ก็เนี่ยครับ กล่องขนาดใหญ่ใช้ได้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ตัว Air Purifier หรือว่าตัวเครื่องกรองอากาศในรถยนต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมปกติเราใช้กันในบ้านอยู่แล้วนะครับ หลายๆบ้านมีอยู่แล้ว แต่ว่า ในรถยนต์เราเห็นว่าบางทีมันก็มีฝุ่นละอองอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนเครื่องกรองอากาศนั่นเองครับ ช่วยให้อากาศในรถยนต์มันจะ fresh ขึ้นครับ ก็คือสะอาดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่ใช้รถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ คนที่ใช้รถยนต์ก็ไม่รู้ว่านี้เป็นกล่องนะก็จะมีตัวนี้สเปคอยู่ด้านในเหมือนด้านนอกนะครับที่แปะเอาไว้ที่เป็นป้ายสีเหลืองที่ดูนะครับแล้วก็มีตัว serial อยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องการรับประกันเนี่ยอาจจะต้อง ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่จริงๆก็ตอนนี้ยังไม่มีขายในไทยนะครับ ก็ต้องสั่งจากที่เมืองนอกเอานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนแรกดูนึกว่ามันไม่ใหญ่นะครับมาดูพอมาสั่งจริงมาดูจริงๆแล้ว มัน ใหญ่มาก น้ำหนักเยอะด้วยแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็น Mi Home App นะครับเป็น Mi นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนี้ คู่มือนั่นเอง ภาษาจีนนะครับ วิธีการติดตั้งแล้วก็คู่มือนะครับ อยู่ในนี้ นะครับ ตัวนี้ นี่เลยที่สำคัญที่ในรถนะครับ ก็จะเป็น สายนะครับที่เป็น AC โอ้อย่างดีนะครับ เห็นว่ามีสัญลักษณ์อยู่นะ นี่ครับ ก็จะเป็นขั้วต่อนะครับอันนี้ ก็ต้องดูนะครับว่า มันเป็นที่ จุดบุหรี่นะครับอยู่ในรถ ถ้าหากเรามีอุปกรณ์หลายๆตัวอาจจะต้องใช้ตัวแปลงเหมือนกันนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับ ที่คล้ายๆเป็นที่เสียบของไฟ AC เข้าไปด้านในนะครับกับตัวของ Mi Purifier นะครับ แกะกล่อง ด้านใน มีอะไรอีก ก็จะมีเจ้า Mi Air Purifier อึ๊บ เนี่ยมัน โอ้โห พอวางไว้อีกวางได้อ่ะโอเค นี่ครับ มีตัวรองด้วยนี่จะเป็นรู้สึกน่าจะเป็นตัวรอง นี่ครับ เป็นวัสดุอย่างก็โอเคนะครับ นิ่มๆดีน่าจะเป็นหนังหรือเปล่าไม่น่าใช่ เป็นเหมือนที่ร้อยสายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งต้องไปดูตอนวิธีติดตั้งอีกทีนึงนะครับ เนี่ยมีรูอยู่ตรงนี้ด้วยนะโอเค เป็นลักษณะนี้3รูนะครับ3ช่องน่าจะไว้ติดตั้ง คือตัวสเปคอาจจะ อุ้ย แตกเลยไหมไม่ นี่ครับ มี JR Purifier ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ จริงๆก็เหมือนกับตัวเครื่องกรองอากาศแหละครับก็คือจะมีตัว เนี่ยครับตัวเป่าลมดูดเข้าแล้วก็พ่นออกมานะครับ ก็ตรงนี้เปิดฝาได้ ลองเปิดดูได้ไหม นี่ครับถ้าหากตัวกรองอากาศตันตัวนี้ก็คือสามารถทำออกมาทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ แกะก็ไม่ยากด้วยนะครับ เปิดง่ายนะครับ ตัวกรองอากาศ นี่ครับมีตัว ด้านนี้ครับจะมีเห็นว่ามี เหมือนตัวที่ดึงนะครับสองด้านดึงออกมาพร้อมๆกัน ขึ้นมาเนี่ยก็จะดึงได้ เนี่ยครับ พอดีอีกมือหนึ่งถืออยู่อ่ะ ลองดึงมา ปึ๊บ นี่ครับ ออกมาแล้ว นะครับสามารถเอาพวกเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าแปรงอาจจะไม่รู้จะได้หรือเปล่าต้องหาแบบเบาๆนะครับหรือว่าอาจจะให้มาถนอมหน่อยเพราะว่าตัวนี้ต้องหาเปลี่ยนจาก อะไรจากเมืองนอกเหมือนกันนะครับหรือไม่รู้ว่า store ในเมืองไทยจะมีหรือเปล่า นี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ด้านใน สองด้านก็จะเป็นมอเตอร์แหละครับ หมุนวนไปวนมานะครับดูดเข้ากับ วนอากาศออกก็จะเป็นการกรองอากาศนั่นเองนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป แบบนี้ ได้ละใส่เข้าไปละ ลักษณะนี้นะครับ ก็ถอดประกอบง่ายนะครับและบำรุงรักษาง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวไฟ AC นะครับจะเห็นว่าตรงนี้ ตัว AC โอเค สติ๊กเกอร์นี่นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะอันนี้มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ด้วย อีกทีนึงเดี๋ยวคงต้องมาลองดูกันนะว่า ใช้งานยังไง ในเมื่อเราใช้งานแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับ และติดตั้งรถยนต์ติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแกะมีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นนี่เอาไว้ติดกับ ตัว ตรงที่รองคอด้านหลังนะครับปกติน่าจะติดไว้ที่รองคอด้านหลังนั่นแหละนะครับ น่าติดไว้ประมาณนี้นี่ ลักษณะนี้นะครับสวม ที่รองคอด้านหลังก็จะแปะไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะล็อกเอาไว้ มีสายล็อกเอาไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ลักษณะนี้ก็ประกอบไปบนรถนะครับ ของเราเอาไว้ถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ กับตัว Xiaomi Mijia ครับ Air Purifier นะครับ Car Air Purifier Air Fit เป็นเครื่อง กรองอากาศนะครับ ที่สำคัญก็คือสามารถเชื่อมต่อกับตัว Mi แอปได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปทดสอบการใช้งานแล้วก็มาลองกันอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ